สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักกันค่ะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้ว ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา 2564 นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เทพอินทร์ค่ะ บ่งบอกว่ามาตรฐานคุณสูงมากในเรื่องของความรักนะคะ คู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณจะต้องดีพร้อมดีพอในทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผม ลักษณะนิสัยที่สอดคล้องต้องกัน อาชีพการงานและฐานะการเงินค่ะ เหตุผลเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วอย่างน้อย2ครั้งนะคะทำให้การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ เป็นเรื่องยากสำหรับคุณ แต่การที่คุณตั้งมาตรฐานไว้สูงอะค่ะ มันก็ทำให้โอกาสที่จะผิดพลาดน้อยลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ จะบอกว่าโชคดีมากถึงมากที่สุดในเรื่องของความรักค่ะ หมายถึงการได้เจอคู่รักที่รักจริงหวังแต่ง มีคนมากมายพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักที่แท้จริงให้กับคุณ รักแบบเลี้ยงดูปูเสือให้คุณมีชีวิตที่สุขสบาย การกินการอยู่อุดมสมบูรณ์ค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอผู้หญิงที่ดีพร้อมดีพอในทุกๆด้าน มีความเป็นแม่ศรีเรือนทำงานเก่งแล้วก็หาเงินเก่ง ที่สำคัญซื่อสัตย์จริงใจค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดีด้วยค่ะ ไพ่ใบสรุปนะคะ ได้ไพ่เทพพระพฤหัสบดีค่ะ ความรักของคุณอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลค่ะ เป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะคะ รักแบบมีสติ รักแบบ ใช้เวลาคบหาดูใจกันไปเรื่อยๆอะค่ะ จนคุณมั่นใจแล้วนะคะ หลังจากที่คุณได้ตัดสินใจเลือกแล้วค่ะ ชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ มักจะประสบความสำเร็จค่ะ เป็นคนที่ดูแลใส่ใจครอบครัวของคุณเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะไพ่เทพอินทร์ขึ้นเป็นใบแรกเนี่ยนะคะ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความรับผิดชอบสูงค่ะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการดูแลบ้านช่องในเรื่องของรูปแบบการใช้ชีวิตอาหารการกิน ค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านค่ะ เทพพระพฤหัสบดีนะคะ หลังจากที่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ใช้ชีวิตแต่งงานแล้ว คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัวและก็คนที่คุณรักเป็นอย่างดีค่ะ ครอบครัวค่อนข้างที่จะมีความสุขและก็อบอุ่นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ